Moo Aum Story พาเที่ยวสิงคโปร์ 6 วัน 5 คืนค่ะ บินไฟเช้านะคะ คาดว่าไปถึงที่สิงคโปร์ช่วงเช้าค่ะ เราเรียก Grab ใช้แอปเหมือนที่บ้านเราเลยค่ะ เราเข้าที่พักเก็บของนะคะ ออกไปหาอะไรทาน เตรียมตัวไปที่สนามค่ะ สนามมารีนาเบย์นะคะ ครั้งแรกกับการดู F1 ค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เรากำลังเดินทางเข้าสนาม ก่อนเข้าสนามเขาก็จะมีตรวจกระเป๋านะคะ ว่าเรามีพกอะไรมาบ้าง เดินมาอีกหน่อยเราก็จะเจอบูธที่เขาขายของกันนะคะ วิวสวยมากเลย อันนี้เราเดินมาข้างสนามนะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นมารีนาเบย์ค่ะ บรรยากาศในตอนเย็นลมเย็นมาก บรรยากาศดีมากค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ดื่มไปดู F1 ไปนะคะ วันศุกร์จะเป็นวันแรกนะคะ เป็นวันซ้อมของ F1 ค่ะ หลังจากรอดูรอบซ้อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินกันมาที่ grandstand ค่ะ มาเพื่อจะมารอดูพี่แจ็คสันหวังนะคะ และแล้วก็ได้เวลาพี่แจ็คมาแล้วค่ะ ไปชมคอนเสิร์ตกันเลยค่ะ
Could you love me the same? Tell me what makes you stay. There's 100 ways to leave. 100 ways to leave. There's 100 ways to leave. I will be 100 ways to leave. I know I got you. I hate it every chance I get. Girl, you got me dripping sweat. You pull me back every time I quit. Yeah, it tastes like cigarettes. Your body feels like disrespect. But you play me like an instrument. But I'm addicted to it. Yeah, I'm addicted to it.
Yeah. I felt it coming and I couldn't escape. I'm in the belly of the beast again. My dirty secret that keeps me awake. Don't stop now, you got me. Sing it up. Let's go. I felt her coming and I couldn't escape. I'm in the belly of the beast again. My dirty secret that keeps me awake. Don't I just love that before. Don't stop now, you got me ready to go. Babe, I swear it's just I know it drives you mad, 'cause I got a checkered past. Don't ask, and I won't tell. I know her and all her friends, but don't ask them any questions. Don't ask, 'cause they won't tell. So baby, that it's more than just a hunch. Don't you ever? You set me up a million times. Up until the morning at your place. You say that you've been feeling kinda weak. Maybe you can
To arrive home safe. Unless you guys are going to after parties. Probably see you there.
Me too!
All right, here goes. The last two songs.
หลังจากคอนเสิร์ตพี่แจ็คจบแล้วนะคะ ก็เดินออกทางเมอร์ไลออนค่ะ เพื่อถ่ายรูปกันค่ะ อันนี้จะเป็นในวันที่2นะคะ เราก็เข้าสนามแล้วค่ะในช่วงบ่าย จะเป็นวัน qualify หลังจากชม qualify เสร็จเราก็ออกมาถ่ายรูปเล่นกันค่ะ คืนที่2มีคอนเสิร์ตของโพสต์มาโลนด้วยค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ แฟนคลับของโพสต์มาโลเยอะมาก ยืนเต้นแล้วก็ดื่มเบียร์ก่อนกลับนะคะ ในส่วนของวันที่ 3 แล้วค่ะ เราก็มาถึงสนามเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนที่เรามาดูวันนี้เราจะเข้ามาดูในส่วนของโซน 1 และ 2 Walk About Premier สามารถเดินเข้ามาชมที่แกรนด์สแตนได้ค่ะ วิวที่ได้ดูวันนี้จะเป็นมุมเข้าโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยค่ะ วิวดีมากๆค่ะ มีขบวนพาเหรดของนักแข่ง F1 ค่ะ เป็นรถคลาสสิกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงเวลาแข่งมุมนี้เห็นรถชัดทุกๆคันเลย
Well, Carlos Sainz will be able to find clear air to drop into.
เชียร์ทีมเรดบูลนะคะ หลังจบจากการแข่งก็มีจุดพลุด้วยค่ะ สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆค่ะ วิวดีมากๆเลยค่ะมุมนี้ แล้วก็คนเยอะมากๆด้วยค่ะ หลังจากลงมาจากสแตนก็ได้เดินเข้ามาชมในสนามแข่งเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปแฟนคลับคนเยอะมากๆเลยค่ะ จบการชม F1 ในปีนี้แล้วนะคะ ปีหน้าพบกันใหม่กับ F1 พรุ่งนี้เราไปลุย Universal กันค่ะ มาแล้วค่ะ เราอยู่ที่ Universal แล้ว ตอนนี้เรากำลังแลกบัตรนะคะ ได้บัตรมาแล้วค่ะ ของหมูจะเป็น Fast Pass นะคะ ไม่ต้องต่อคิวค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนหลุดอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ เป็นโลกแห่งความฝันของใครๆหลายๆคนเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เหมือนได้ย้อนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้ง
Do you know what they feed on? Anyone guess? So they feed on meat and fingers of
เดินชมกิจกรรมต่างๆ มีให้ร่วมสนุกด้วยค่ะ และได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ สนุกมากๆเลยค่ะ
ลองปะ
ก็ในงานนะคะมีธีมฮาโลวีนพอดีเลยค่ะ แล้วก็ได้เจอตัวละครที่ชอบด้วยนะคะ ก็คือมินเนี่ยนนั่นเอง น่ารักไหมคะ ในส่วนของ Universal ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ในส่วนของวันที่ 5 นะคะ เรามาเป็นสายมูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัดแขกนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแม็กเวลที่เรามาทานข้าวกันนะคะ ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศค่ะ พระแม่นะคะ แล้วก็จะเป็นพระศิวะค่ะ ในศาสนาฮินดูนะคะ ด้านในนะคะ ใครที่ใส่ขาสั้นก็จะต้องมีผ้านุ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่ใส่ขาสั้นมาก็จะต้องนุ่งนะคะ นี่เรากำลังเดินชมด้านในอยู่ค่ะ และในวันที่ 5 นี้ก็มีคนไม่สบายด้วยนะคะ จัดยาชุดใหญ่กันไปเลยค่ะ ร้านขายยาที่นี่หายากมากๆเลยนะคะ แนะนำให้เตรียมตัวกันไปดีๆเลยนะคะ ก่อนกลับเราก็มาแถวแถวออชาร์ดค่ะ มาตามรอยหาร้านไอศครีมโยเกิร์ต เดินวนอยู่ตั้งนานค่ะ แล้วก็มาเจออยู่ชั้นใต้ดิน จัดไปคนละถ้วยค่ะ ทั้งๆที่ไม่สบาย เพราะอยากกินไหนๆมาแล้ว ก่อนขึ้นเครื่องกลับค่ะ มาที่เขื่อนบารีน่า มาเดินเล่นและหาถ่ายรูปมุมสวยๆค่ะ จบทริปสิงคโปร์เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หมูด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย